ดาราสาวดังมอบเงินสด ช่วยครอบครัว คุณลุงคุณป้า ถูก BMW ชน กันจอมพลังสู้เต็มทวง ความยุติธรรมให้คุณลุงคุณป้า หลังหนุ่ม BMW ขับรถเบียดจนได้รับบาดเจ็บสาหัส ล่าสุดหนุ่มกันพร้อมลูกสาวลูกชายของคุณลุงคุณป้ามาเปิดใจผ่านรายการคุยแซบโชว์ มีบางช่วงบางตอนหนิง ปณิตายื่นซองเงิน ขอช่วยเหลือครอบครัว คุณลุงคุณป้าด้วย โดยสาวหนิงเผยว่า คือหนิงติดตามผลงานพี่กันมาตลอด เป็นเพื่อนบน Facebook แต่ไม่เคยมีโอกาสได้พูดคุยกันชอบความที่เขาชัดเจนตรงไปตรงมาแล้ว พอเกิดเรื่องเกิดราว มีคำพูดหนึ่งที่เขาบอกเขาควักเงิน ส่วนตัวเขาออกไปช่วย 30,000 กว่าบาท รู้สึกว่าคนหนึ่งลงมือช่วยและควักเงินตัวเองด้วย เขาได้อะไรเราพอจะช่วยเขาได้ไหมนิดๆหน่อยๆหนิง DM ไปหาเขา หลังบ้านไม่คิดว่าเขาจะออกมาพูดพระอาหนิงกลัวกลัวในที่นี้คือกลัว เดี๋ยวคนหาว่าเราเกาะกระแส DM เงียบๆอยู่หลังบ้าน ทั้งนี้สาวหนิงก็ได้ยื่นซองเงินให้ลูกของคุณลุงคุณป้า ด้านลูกๆก็ได้กล่าวขอบคุณ